กำลังกูกูก็ไม่ทำกูก็จะขี้เกียจพูดเรื่องไม่ทำ เบื่อพูดไม่เชื่อกูก็ไม่ทำเนี่ยกูก็เหนื่อยกูเป็นเหมือนกันเนี่ย อืม
อืม
คิดกันไปคิดกันไปเป็นไงไม่ช่วย กูไม่ช่วยกูก็แย่กว่านี้อีกยังพ่อกูมามันจะตายกูก็ยังช่วยมันไป อืม อาเพราะทนเฮียให้นึกถึงในวันนั้น วันนั้นก็จะว่าจะไม่ต้องไป
อ๋อ
วันนั้นก็ไม่ต้องไปโอ้ยจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดลงไปต้องไปต้องไป ต้องไปต้องไปต้องไปให้ได้
อ๋อ
อีเมียค้านวันนี้มันต้องไปก็ได้มันก็หนุ่มอันนี้กูก็ค้านมันต้องไป จน ต้องไปมึงจะเอาอย่างนี้ต้องไปไปไปก็ทนเทียทนเทียเทียทนเทีย อืม ไปถามมันดูสิวันนั้นเนี่ย อีกคนหนึ่งห้ามคนเนี่ยจนอีเมียมันไงเอาไปก็ไปไปไปไงไปรอดไหม
อื
ถามคนนี้เนี่ย
ม
กูช่วยมันมากี่ครั้งแล้วช่วยมันมากี่ครั้งแล้ว อืม
แต่มันก็เชื่อนะว่า เมีย
มันเชื่อแต่มันไม่ฟัง
เมียมันอะกระเด็นลงไปในกองในในไอ้
เกือบตกโคลง
เออเกือบตกคลอง
อืม
กระเด็นไปที่ผมย่านั่งนิ่มๆ แต่ไอตัวนี้ โดนฟาดกระเสาไฟฟ้าเลย
ดื้อไง มันดื้อไง มันพูดไม่ฟังไง มันรั้นปากก็ดีอวดเก่งนั่นน่ะ
อืม